โอ้โหเสียง
ไป
เราทุกคน
เจอเหี้ย
โอเค F3 พร้อม <laughs> ไม่รู้ว่าใครกูยิงทิ้งหมด
เอาไหมมีคนมี
มาหนึ่งคน
เอ้ข้างหน้ามันหนึ่งคนมันจะถือของ
ทิมนะ กูทิมนะ
พังเข้าไปเลยพังเข้าไปเลย สองคนประตูขวาที่เหลือประตูซ้าย เอาโล่แล้วกันโล่ไปประตูขวากับอีกคนนึงใครก็ได้ไปประตูขวา
รับทราบ
ลงไปเออดีมากครับ
ที่เหลือมาประตูซ้าย
สักครู่สักครู่ โลกพร้อม
พี่พร้อม
ใครมีเดี๋ยวนะขออย่าเพิ่งเข้าพร้อมกัน
กูทิมนะ
ขอลูกซองไอ้ลูกซองบี้คนหนึ่งสองคนทางนี้
อ่ะทำไมอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
ไม่มีบีชว่ะ พี่มีบีช
อ๋อ
ไอดิวมี
ไอ้ดิว
ไอ้แฟดเหรอ
ไม่เอาลูกซ่องมึงอะมาหากู
ไม ลูกซองบีชลูกซองบีช
อ๋อเหรอ
ไอลูกซองสั้นอ่ะไปทางไอแอน
เอาเหรอ
ไปอยู่กับแอนเลยแล้วกูอยู่กับพี่นิกไอโดเอง
โอเครอฟังกูนับนะ
อืม
3 4พร้อมแล้วยิง
อยู่หลังไว้
ล้มหนึ่ง
หลังประตูหลังประตู
เข้าไปเลย
เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ดาว
มาจากซ้ายอย่ายิงนะหันซ้ายแล้วอย่ายิง
เคี้ยวน้ำแป๊บ
อาจารย์เอไม่มีใคร โอเค ห้องน้ำสะอาด
กูดฟูดกูดพีช
ไอ้เหี้ย
ห้องน้ำสะอาด
<laughs> เฮ้ยมันมีศพขวางกูมองทางซ้ายไม่ได้แต่ทางขวาเคลียร์นะโอเคซ้ายประตูเปิดเว้ยตอนนี้ เดี๋ยวนะ มัดไม่ได้โอเคจะเอายังไงซ้ายประตูเปิด
มันเปิดได้เลยนะ เอางี้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูไปไซด์ให้
ได้ ขวาเคลียร์ซ้ายเปิด
มุยพร้อมนะพร้อมนะ
อืม
มุยปี
ไปเลย
Let's go let's go let's go guys
คนนึงไปไกโด
อยู่หลังไว้อยู่หลังไว้อยู่หลังไว้อย่ามาอย่ามา
รออยู่ห้อง เคลียร์ไหมทางนู้น
ไม่มีเงียบ
ไม่มีงานมาทาง
ไอ้โยเปิดเลยเอ้ยพี่นิก เอาไงพี่
พี่ไม่มีอุปกรณ์ว่ะ
ถ้างั้นถ้างั้นเอางี้ไหมไอขอคนหนึ่งไปกับกูอ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ทางโล่งให้
เอ้ยพี่คนพี่คนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บคนก่อน
ไปเคลียร์ ไปเคลียร์ไอทางไอที่จอดรถอ่ะเอาไหม
อ่า
เอาดิไปก็ได้
พี่นิกไปกับผมดีกว่ามา
เดี๋ยวแป๊บนึงขอจับตัวประกันก่อน
ไป
ถ้าไอพวกมึงเอางี้นะถ้างั้นเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์ไอตรงรถวนโว่ก่อน
หมดวง
เคลียร์ด้านนอกอ่ะ
ออก ไอ้ทางนอกอะเปิดไปมันจะมีทางเข้ามาข้างในได้อีกทางหนึ่งเด้อเปิดจะเข้าทางนั้น
โอ้นู่นกูกะจะไปเข้าทางนู้นเลยไอแบบไอปลายทางที่มันเข้าได้เลยอ่ะ
ถ้าปลายทางก็ไป report เอของด้วยอยู่บนรถบรรทุก
อันนี้ยังไง
อันนี้เดี๋ยวจะเปิดแล้วขึ้นซ้ายขึ้นบันไดไปข้างบนไอ้คิมเอาโล่เข้าข้างหลังระวังหลังพวกกูเดี๋ยวกูจะขึ้นข้างบน
โอเค ได้เลย
อันนี้ประตูล็อกไหมเนี่ย
ปอบลง
ไปลอง
ไม่หรอก ไปเลยเข้าไปเข้าไป
ไม่เปิด
ไปเร็ว
โอเค
มีพี่นิกมี
โอ
ไอ้เหี้ย้โล่ไอ้เหี้ยโล่ต้มอยู่
กระตุกกระตุกกระตุก
ดาว
ข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะ
กำลัง
ไอ้
ให้กำลัง
ข้างนอกยิงกันไม่ต้องห่วงนะกูซัดกันอยู่วนวนวนโว่อยู่เนี่ย
โอเค
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวส่องประตูนี่ก่อน ชั้นสอง
แป๊บหนึ่ง evidence
พวกมึงก็เคลียร์ไปเลย
ข้างหน้ามีคน
ทึบ
เอ้ย เอาเดี๋ยว
เฮ้ยขากูหักลืม
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการดิยิงเลยเดี๋ยวยิงเลย
เดี๋ยวยิงประตูยิงประตู
มึงบังมึงบัง
เอาวางหัวเอาเข้าไปเข้าไป อ้าว
พี่นี่ครับไปทางนู้น
ลงมาลงมา
โอเค
อยู่หลังกูหลังกูไว้อยู่
ยิงเลยยิงเลย
ก็
เข้าให้เดี๋ยวเข้าให้เดี๋ยวเข้าให้
ไอ้ดิวล้ม
เสีย เสียชีวิต
โอเค
พี่รวบหน่อย
นั่น
ยัดให้
ยิงเอาด้วย
จัดการมาดิ
โอเคเด้ง
กูยิงหัวนะเว้ยทำไมไม่ตายวะ
ขั้นไหนขั้นไหน
อันนี้ยิงหน่อยอันนี้ยิงหน่อยยิงหน่อย
วนโว่วนโว่แถวแถวแถวนี้แหละ
ไหน
อยู่ทางซ้ายอยู่ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยน่ะ
หน้า
โอเคเรียบร้อย
ซ้ายน่ะ
ไอ้เหี้ยคนแม่น
ดีมากดีมาก เหี้ยกระสุนหมด
คุกเขาโอเคเคลียร์ในห้องนี้
คุกเข่าเลยฮะ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้กูสองคนกำลังเดินผ่านไอช่องทางโหลดของนะระวังด้วย
เดี๋ยว
ไปไหนก็ไปเลยกูอยู่ข้างบนกูไม่ต้องสนใจพวกกูกูอยู่ข้างบนเดี๋ยวกูลงข้างล่างเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก
วูชิป
เฮ้ย
กูจะบอก
ถอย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 
ตอนนี้ไอ้ดิวตายแล้ว
อ้าว สติงเกอร์เอา
เอ้ย เอางี้ไหมเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเราค่อย roleplay ไหม
ว่า
บ๊อบว้าวว้าวว้าว
โอเคแอนไปต่อ
มามอบตัวมามอบตัวมามอบตัว
อ่ะอ่ะเอา
เอาดิ่ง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 
เอาเอาจู่ๆเอาไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตาคุณเลย
เอาดิ่งดิ่ง
What the fuck
วนโว่พี่วนโว่
เอา วนโบวนโบ
วนโว่
ไอ้เหี้ย
งงไอ้เหี้ยกูยิงหัวมันไม่ตายมันยิงกูนัดเดียวกูตาย
ล้มแล้ว
เจ๋ง
เอ้ย
หลัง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 
ลองแอนข้างล่างข้างล่างมี กูเก็บไปตัวหนึ่ง นั่นน่ะไอ้ห้องข้างหน้าเนี่ยไม่แน่
ดาว
ดาวโอเค
ข้างในนั้น FBI ที่เราต้องการตัวแน่ๆ
ไปรวบก่อนไปรวบก่อน
มันยิงตัวประกัน
เย้ยแม่ง่
ไม
กลัวจริง มันเอามา
เดี๋ยวขอดูหน้านี่มันใคร
อะไรแม่ อ๋อผู้ก่อการร้ายยิงตัวประกัน
FBI
เฮ้ยกูกำลังเข้าไปในอาคารนะ
เฮ้ยไม่ ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอทางโหลดของไอสุดอะ
แล้วไงแม่ไม่ไปนอนเลยแม่
พัสดุ ปึ๊บ
กูอยู่ไอ้ตรง ห้องไอ้เฮียนั่นน่ะ
หมอบลง
FBI เฮียนั่น จับตัว
อ๋อ
หมอบ
ประกันแล้ว
โอเคโอเค
อยู่ในตู้
กูบอกให้หมอบไอ้สัตว์
พี่หนึ่งตัวหนึ่งตัวไอตรงสายพานลำเลียงของ เฮ้ยเฮียมันยิงไอ้สัส
โอ้เอ้าเฮีย เชี่ย คุยแป๊บนึง
อื้อหือ
โว้
เอาแอนไม่ไหนวะ
มีฟัง
เดอ
โอเคเดี๋ยวกูไปสมทบไปทางไฮโดทางนั้น
แป๊บนึง กู เออ แล้วมึงจะทำไมเออ
กูมาจากอีกฝั่งนะจะเพิ่งยิงกูนะ เดี๋ยวดูกล้องไปสอง
โอ้ตาย โอ้ตาย ครับ
กูอยู่
ข้างบนข้างบนนะตรงบันไดอ่ะมันกำลังขึ้นไป
เช็คอยู่ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี หนึ่งศพ
มีหนึ่งคนมันวิ่งไปทางขวานะ
เวน
ไอแอนไอแอน มันคือไอแอน
กู นี่ไงไอ้เฮียนี่ไงไอ้สัตว์ แอนกูข้างบนไม่ใช่ไอ้คิม
ไหน
ไปกูเองนะกูเองนะกูเองนะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
กูเองเดี๋ยวจะยิงนะ
พี่เอง
ทางไหน
เสียงจากไหนอะ
ข้ามนี่
ข้างในข้างในข้างใน
สายพาน
ข้างไหนวะ
ต้องทำสายพานด้วยนะ
ดาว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 ไม่ทราบจำนวนไม่ทราบจำนวน
หลัง หลัง
โล่ไหมโล่ไหมโล่ไหม
ไม่ทราบจำนวน
โลเลย
อับสับ มีหนึ่ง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  ทางซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
กูมีของกูมีของ
โอ๊ตโอเค
Stinger
ถอยมาหลังกูถอยมาหลังกู
มึนแล้ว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 
เดี๋ยวเข้าไปเข้าชาร์จเลย
หมอบลงกับพื้น
เอาดู
กูบอกให้หมอบลงกับพื้นกูจะยิงหัว
ในห้องน้
มึง
เอาเคลียร์แล้ว
ำเดี๋ยวเราเฟลเพราะว่า
ตัวประกันตายหาไปหนึ่งคน
ตัวประกันตายตัวสำคัญตาย
เอาเหี้ย
เนี่ยยูจีนโกเมสตายมาเรียโลเปสตาย
เดี๋ยว รับไม่ได้เมื่อกี้
กูรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้ เมื่อกี้คิดว่ามันจะ roleplay อะไร
แบบอย่างนี้คือ ไอ้คือถ้าใครแบบเกิดอาการแบบนอนลงไปนอนกองกับพื้นใช่ไหมอันนี้คือแบบตัดการเชื่อมต่อไปเลย
ตายเลย
อ๋อ
ดูอย่างเดียว
เราดูอย่างเดียวอะคือเราจะไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคหนุ่มเดี๋ยวกูตายคนแรกเลย
อืมโอ้
เฮ้ยมึงต้องเป็นโล่ให้กับพวกเขานะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
ถ้าคิมอยาก roleplay ทำไมคิมไม่ไปเล่น FiveM
ไอ้เหี้ย
เออ
รู้ไหมเพราะอะไรมึงไม่ได้ FiveM เพราะว่าน้องชายกูเอารหัสกูไปเล่น
อะไรครับ
FiveM แล้วโดนแบนนี่ล่ะ
ไอ้แจ๋วอะ
ปลดแบนได้
กดแบนได้
ทำไงฮะ
ขนาดไอฟอนยังโดนปลดแบนได้เลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
ข้างในแหละ
ข้างในข้างนอก
เปิดเลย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 
ไอ้เหี้ยมันยิงกู
จากข้างนอกเลย ข้างในหรือข้างนอก
เอาปินิกเอาปินิก
ไม่แน่ใจ
ไอ้ตรงเนี้ยล่องนี้เลย
เอาคนโดนยิง
ข้างนอกข้างนอก
คนโดนยิงมาจากไหน
เอาครบไหมน่ะ
มึงอยากนอกไหม
ล็อก กูทิมนะกูทิมนะ
พังแม่งเลย
เข้า
ดีกูใส่ก่อเซรามิก
โอเค3 2 1ทิม
เดินละเดินละ
เข้า
ระวังมันนะระวังมันนะ
ฟอลโล่
เช็คซ้ายนะเช็คซ้ายนะ
ซ้ายระวัง อาจารย์เอ๋
ซ้ายระวังซ้าย
ซ้ายไม่เห็นใครเอ้ยกูนะกูนะระวัง
โอเค
ต่อไปเอ้ยเสียงใคร
นะ
ซ้ายนะ
ไม่มีใครไม่มีใคร
ผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เช็คน้ำเช็คห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเช็คห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะ เงียบ
โอเคประตูที่เดิม
ปลอดภัย
ประตูเปิดหนึ่งบานไม่มีคน เอาเป็นว่าเคลียร์
พี่นิกตามโดนะ
สูตรเดิมไหมสูตรเดิมไหม
สูตรเดิมไหมสูตรเดิม
เอาสุดเดิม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 เดี๋ยวเราค่อยไปแยกกันทีหลัง
อ่ะ
เอ้ย ถอยมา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 
ทางกูหนึ่งทางกูหนึ่งไอ้รถ
อ้าวด่าโรอีก
โอ้ชิต
เออ
จุลองหัว
ดาว
เฮ้ยมันเข้าไปไหนสวย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงนี้พี่
เช็ค
มาทางนี้มาทางนี้
หมดยัง
เอาโมเดลไปไหนวะ
กูเองระวังนะ
อ๋อยิง
เอายังไง
ขึ้นบนเหมือนเดิม
แข็งไหม ข้างบนข้างบนข้างบนตรงบันไดตรงบันได
โอเค report dead หนึ่ง
ยิงก่อน
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
โอเคขึ้นมาข้างบน
ลมหนึ่งเอ้ย
เฮ้ยนี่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 คิมตรงประตู
พี่ตรงรถตรงรถตรงรถท้ายรถท้ายรถวนโว่วนโว่ตรงนู้นปลาย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ย ตรงไหนไอ้
เอ้ย
สุดเลย
นี่ตรงไหน
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นอ่ะ
ตรงไปบันไดไปบันไดนะ
ดาวไหมวะ
เฮ้ยไอ้ดิว
กูบอกบันไดนี้
น่าจะดาวแหละ
ถอยไปถอยก่อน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 
ก่อนก่อนก่อน
เพิ่งมา
โอเค
พี่เราเลียบซ้ายไปดีกว่าปลอดภัยกว่า
โอเค
ไอ้ ห้องนี้มีขั้วไปบันไดดีกว่า
เนี่ยคิมนี่นี่นี่
พี่หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
นี่นี่นี่ตรงเนี้ยตรงประตูอ่ะ
เดี๋ยวมุมอับพี่
ตรงไหนวะ
ดาว
โอเคดาว
โอเค เอโดยิงเก็บแล้วแอร์ล่ะ
กูอยู่ข้างบนกูบอกขึ้นบันไดอีกฝั่งพวกมึงไปไหนฟังกูไหมเนี่ย
กริ้วกริ้ว
ไอ้คิม ไอ้คิมมากู
กูเองอะกูพี่เองอะ มึงโดนยิง
พี่รวบให้หน่อย
ได้เลย report dead โอเค นอนไปเลย รีวอนโว อุ้ย
forklift forklift forklift
ยิงมาเลยที่นั่นน่ะ
โอ้ยติดไอ้สัตว์นี่เอาไม่ได้
หัวแตก
เอ้า อ๋อนึกว่า man down ตกใจหมด ข้างในข้างในข้างในไปเลย
เราไปเคลียร์สุดทางก่อนพี่ไอตัวที่นี่ค่อยรวบค่อยรวบสถานการณ์ไม่ดี
โอเค โอเคปลอดภัย
เมมไปนะสองคนตรง
เฮ้ย
ดาว
โอเค
ไอสองคนที่เหลืออยู่ไหน
กูอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนกูกำลังเข้าทางไอ รถโฟล์คลิฟต์นะไอตรงโหลดของปลายทางเลย
โอ้โหตัวแดงทั้งตัวเลย
กดอู โอ้ชิ เอาหลังเอาหลังเอาหลังแป๊บนึง
พี่ไปขวาผมไปซ้ายพร้อมยัง
อ่ะฮะ go
3 2
โอ้ชิบ fuck fuck fuck
ตรงไหนตรงไหน
เอ้ยตรงข้าม
ตรงข้ามใช่ไหม
ไม่ให้เล่นโอเคเคลียร์ดาว แองเอ้ยเจอจ้าเอ๋พอดีเลย
ที่นี่กูเกิดคำถามว่าลูกซองยัง work กระดานนี้อยู่ไหมวะมันเหมือนแคบนะแต่
หมอบลงหมอบ
มันโผล่มาแต่ละทีมันมีแต่ไกลๆเลยอะ
หมอบลงหมอบลง หมอบลงนะหมอบลงนะไอ้บอกกูยิงนะ
รวมไปหมดรวมไปหมดรวมไปหมด แต่ว่าไอ้สองตัวอย่าเพิ่งนะเราเคลียร์ด้านในก่อนพี่นิกมารวมตรงผมหน่อย
อ๋อเชิด
ดาว
โอเค
ชอบจริงๆไอ้เหี้ยยิงก่อนถามทีหลังได้
เจ็บไหมล่ะมึง
โอ้ยพี่ลูกจิตนะนั่นน่ะ
<laughs> น่าจะตาย
พวกท่านอยู่ไหน
ทำไมมีเสียงรีโหลดอ่ะ
เดี๋ยวบอก ของผม
ข้างหลังพี่ดิว
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่หลังมึงอะ
มันไม่ใช่นี่
ไหนไอ้คิมอ่ะ ได้คิมอ่ะ
ไอ้เอาเหี้ย
เสียชีวิตแล้ว
อ้าว
เสียชีวิตแล้วสองคน
ไอ้เหี้ยคอกินน้ำแดงเยอะเหรอ เปื้อนเชีย
ประตูล็อก แป๊บนึง
ลูกซองลูกซอง reaching
ไอ้ในนี้ไม่มีใครมีกล้องใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เอางี้กลัวข้างในไม่รู้หรอมีอะไร เอางี้แผนอย่างงี้เปิดตัวเอางี้แผนอย่างงี้เปิดตัวไปลังการ
งั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงขอคิดก่อนนะ ไอดิวปาลงพื้นเลยส่วนวินนี่ยิงไปสุดทางพร้อมนะ
ได้
โอเคมุ้ยพี่
ระวังหัวนะ ยิงสุดแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
หมอบลงกับพื้นหมอบลงกับพื้น หมอบลงกับพื้น
ไปดูฝั่งนู้นด้วย
ขอรวบแม่งก่อน
ประตูเปิดปะ
เชิด
ตรงไหน
ดิว fuck
ตรงไหนตรงไหนข้าง
ดิว man down man down
นอกใช่ไหม
ประตู
clear clear clear
นอก ข้างนอกอะ
man down man down ไอ้ซัสเอ้ย
ภาพสุดท้าย เอ้ยกูพูดไม่ได้
ภาพสุดท้าย
เอาสุดท้าย <laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวทำไมตัวกูมันโกงตูดยังไงมันน่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วยังไม่บิงทูเคออสด้วยนะ
ไม่เราเหลือเอเจนต์อดัมไง
อยู่ตรงไหนไม่รู้
ไอ้ ห้องนั่นอะ
ไอ้ห้องนั้นไง
ห้องคอนเทนเนอร์
ไอ้ห้องข้างในอ่ะ
ห้องคอนเทนเนอร์ยังไม่ได้ไปเลย
เดี๋ยวนะ
เอาโอเคงั้นไปดิ
เกิดคำถามหนึ่ง ตายหมดยัง
เหลือสองคน
<laughs> โอ้ยเย้ย
ดิวแต่ว่าดิวไม่ได้มาจากไอ้ทางตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมไอ้ห้องตู้คอนเทนเนอร์ดิวไม่ได้มาจากฝั่งนั้นใช่ไหม
กูตายแล้ว
<laughs> โลพีไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงว่าดิวอะดิว
เออมากูมาแต่ว่าไม่ได้เปิดประตูไว้ผมมา
แล้วห้องในนี้มั่นใจไหมว่าเคลียร์
ไอดิวตายแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอาเลยนี่ใครพี่นิกเหรอ
ใช่เคลียร์หมดแล้ว
นี่ไง
พี่เอง
เอาพี่นิกเหรออ๋อไอ้เหี้ยลืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นน่ะห้องนั้นห้องประตูตรงนั้นน่ะโด
โตเนี่ยห้องเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ตู้กาแฟ
ตรงนี้เคลียร์หมดแล้วเออนั่นแหละ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
อยู่ๆก็โพ่งออกมา
แล้ว
ไม่ต้อง
เอ้า เอออะ
อ้าว
แก๊ส
เออแก๊สไม่เป็นไร
แก๊สแก๊สแก๊ส อย่าตกใจไป มันไม่ใช่แฟต
report
No officer ดิ B
คืออะไรใช้ความรุนแรงกับอะไรวะ
อืม
ใครมันเล่นไม้อะไรแบบกุกกักกุกกักกุกกักวะไอ้เหี้ยคานเย่ไอ้เหี้ยคานเย่ ไอ้มาดูกูคานเย่เวสไอ้เหี้ยตรงกูไอ้เหี้ยเน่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 แฟมตรงเนี้ยเห็นไหมคานเย่เวสอ่ะ
ไหน
ตรงไหนวะ
เห็นยังนี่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 ตรงกูนี่คานเย่เวสนี่
เนี่ย
มาดู ตรงเพจเจอร์นั่นน่ะฝั่งขวาน่ะตรงมุมโต๊ะขวาโต๊ะตรงเพจเจอร์
เออ
ไอ้เหี้ยคันเย่จริงด้วยไอ้เหี้ย
คานเย่เวสไอ้เหี้ย
Yes เอาเริ่ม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 